สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC มื้อนี้แม่ค่ายมา คลินิกหมอ
อันนี้ป่วยบ่เจน
มาหาให้น้องอุ้มบุญโอ้น้องมีตังค่ะนี่จะพามีตังมาทำหมัน มาสอบถามก่อนค่ะ มาแล้วมาถึงแล้วค่ะนี่ สอบถามคุณหมอแล้ว คุณหมอว่าทำได้ เดี๋ยว รอความพร้อมสักนิดเดี๋ยวจะพาน้องมาหาคุณหมอ เพราะว่ามีตังเขาก็เป็นสาวแล้ว <laughs> ยันเขาได้เอาน้องมาให้หลายพูด <laughs> อันนี้แม่อั้นก็มาค่ะ ได้ชุดลูกสาวด้วย
สวัสดีค่ะ
<laughs> ได้ชุดลูกสาวมาด้วยแน่ลูกไส้ตีลูกเจ้า
ลูกชายสิ นี่ลูกไส้ลูกไส้ข่อยหนาวแล้วซื้อเสียไปลูกไส้นุ่ง
เออ <laughs> มีตังมีตังโอ้น่ารักอยู่
สวยไหม หมาสีดำ
เออ ลืมถามไป ถ้าเรามาทำนี่ประมาณ ทำวันเดียวได้เลยไหม
ได้ค่ะ
นู่นหมอทางนี้หมอทางนี้มาถามหมอทางนี้
ทำได้ค่ะ
มาเช้าเย็นรับได้ค่ะ
โอ้มาเช้าเย็นรับได้
พอดีนะคะ
ไม่รู้พอดีพอดีแล้วถ้าใหญ่ไปก็ใส่ได้
นี่ค่ะ มาสอบถามแล้วนะคะ
มาวันไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
โทรมาแจ้งหมอไว้หน่อยก็ได้
อ๋อ แจ้งหมอก่อน
ตัวผู้ก็ทำเหมือนกันใช่ไหมคะ
เดี๋ยวจะพาน้องมา
ใช่ค่ะแม่
กี่เดือน
อุ้ยตัวผู้เห็ดมันอ้วนดีมันบ่เห่า
ตัวผู้ที่จริงอยากให้อายุประมาณปีหนึ่งหรือว่า8 เดือนขึ้นไปอะค่ะจะดีที่สุดใช่ประมาณนั้นแต่ว่าตัวเมียไม่ต้องรอให้เป็นเมนก็ได้สามารถทำได้เลยประมาณ 5เดือน 6 เดือนอย่างเงี้ยค่ะ
บ่ต้องรอให้เป็นเม่นก็มาได้ จ้ะ
รอให้น้องถึง เพิ่งได้2 เดือนนี้
โอ้ย2 เดือนเองแม่
<laughs> หน่อยโพดเฮ็ดบ่ทันได้ดอก มีตังนี่5 เดือนสิ6 เดือนแล้วมันใหญ่แห้งไหม
ถ้าเอามากกับเดือนหนึ่งแล้วเนาะมีตัง
อืม
เดือนน้ำเขาอยู่เดือนหนึ่งแล้ว
เดือนหนึ่ง4 เดือน5 เดือนแล้วมันห่าวแห้งล่ะ
หาก็จะของ
<laughs> ห่าวคือเจ้าของ เราสอบถามเสร็จแล้วเราก็จะกลับนะคะ ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ มีตังนี่ค่ะ แม่ก็ไปถามคุณหมอแล้ว คุณหมอก็ว่า ได้อยู่ค่ะ ประมาณ5 ปี โอ้5 เดือน6 เดือนนี่ก็เฮ็ดได้แล้วค่ะ แล้วก็ เพิ่นก็นับน้ำหนักน้องเนาะค่ะ ว่าเท่าใดเท่าใดราคาก็อยู่ประมาณ ถ้า10 กิโลขึ้นนี่เพิ่นว่าประมาณ 1,500 จังของมีตังนี่ประมาณ2,000นี่แหละค่ะ ค่าเฮ็ดหมันประมาณ2,000เพิ่นว่า เพราะว่า น้ำหนักโตน้องเขาก็ จักว่าสิ10 โลหรือจักสิ จักสิ10 โลฮือ10 กว่าโลกับบ่ทันหูแต่คาดเดาอยู่ประมาณ2,000นี่แหละค่ะเพิ่นก็ถามคุณหมอมาแล้ว เดี๋ยวแม่ก็สิได้พาไปเฮ็ดหมันค่ะอีกจักหน่อยก่อน ให้หาเวลาว่างก่อนค่ะจังสิได้ไป เฮ้ย คักแห้ง อุ้มบุญสิไปใส่คือยางออกหน้าเขา หูมองไปอยู่ตีนั่น นี่น้องดาว น้องดาวกับแม่เป้ง เดี๋ยวกสิพา ไปเฮ็ดหมันค่ะเฮ็ดหมันให้มีตัง ต้องหาเวลาให้พ่ออูดว่างจักหน่อยก่อนค่ะเดี๋ยวจะพาไป
วิ่งนำหน้าไปแล้วค่ะนู่นแวะแล้วค่ะหนู แวะเข้าไปบ้าน
มื้อนี้ย่างออกกำลังกายค่ะ นี่สาวสวยก็มีเด้อนี่ค่ะนี่ พี่ปี พี่ปีก็งามแห้ง เลิศแห้งแต่น้อพี่ปีอุ้มบุญมื้อนี้ลืมดอกไม้ค่ะ
เอาเต่าอีกแล้วบ่หอดใสของพี่น้อง
สาวมีตัง
แท้บ่อยากอายเขา
พักทางข้างอีกแล้ว
สาวสาวมาน้ำยังบ่อยากอายอยู่
โอ้หลุดหลุดพ่อหลุดหลุดพ่อหลุด
รุดแล้วก็มาหาพี่ปีโลดเด้อ
ถามคุณหมอแล้ว สอบถามมาเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวก็สิพาน้องเข้าไป น้องมีตัง ไปทำหมันค่ะ ถ้าบ่เฮ็ดหมันกับลูกสิหลายบ่มีคนเลี้ยง สมาชิกใหม่สิหลาย
ขโมยกินอ้อยบ้านน้องเสือแล้ว
อ้วนอ้วนกลัวไม่ทันเพื่อนนะคะ <laughs> อ้วนกลัวไม่ทันพี่ปี
ก็เดี๋ยวขออนุญาตออกจากไลฟ์สดนะคะเดี๋ยวไปดูช่องใหญ่กันต่อนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจ
พลาดแล้ว
หยุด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  หยุดหยุดหยุดอ้วนหลุดอ้วนหลุดหลุดหลุดบอกแล้วว่าจะหลุดไม่เชื่อ
<laughs> รุดแล้วค่ะน้องดาว
เชือกพ่อรุดแล้ว
ตังมาเขาจะไปทางไหนล่ะนั่น ไม่สนใจค่ะอุ้มกินอย่างเดียวหาตะหมองกิน หาตะหมองกิน นี่ค่ะ สาวงาม ย่างออกกำลังกาย <laughs> ย่างสำรวจหมู่บ้านค่ะมื้อนี้แต่ว่าชุดงามบ่ได้ใส่ค่ะมื้อนี้ อาจจะบ่ได้ใส่ชุดงามมื้อนี้
มาฉุกเฉิน
นี่สาวมีตัง มีตังเดี๋ยวจะพาไปทำหมันแล้ว นี่อาบน้ำแต่งตัวงามๆเด้อสิพาไปเฮ็ดหมัน ให้ พออูดว่างก่อนค่ะเดี๋ยวจะพาไปเพิ่นว่า เอาไปช่วงเช้า กะยามมื้อแลงกะไปรับได้ค่ะ เฮ้ย <laughs> ดื้อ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 ได้เขานี่ สาวหลา กินหญ้าถามหมู่อยู่พุ่นก่อน เพื่อนเพื่อนเขามาบ่ได้ น้องดาวหลุดค่ะ อุ้มบุญขอกินก่อน กินถาเพื่อนก่อน
มาของคนนั่นมาทางพี่ มา
มีตังกับเฝ้าให้กำลังใจค่ะ ให้กำลังใจพี่อุ้มติละ เป็นหมู่พี่อุ้มค่ะ
เหล่าอย่างนะ เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม มามา มา มา
กินวะกินวะกินน้ำพออุ่นเร็ว เออเอา
ตายกินบ่
<laughs> อิหยัง บ่กินบ่กินบ่กิน บ่ฮู้กิน
มาเว้ย
<laughs> เบิ่งพ่ออุ่นหักแต่มีตังอุ้มบุญย่างหนี้แล้วพี่น้องเอ้ยพุ่น มาเถอะแม่อย่าเครียดอย่าเครียดพ่ออุ่นหักคือเก่าล่ะพุ่นพุ่นย่างหนีแล้ว ตังเอ้ยตังลอยได้
มามามา
ถือขาหลังเขาลอยได้ เอา มากินอาหารนอกบ้านค่ะมื้อนี้อุ้มบุญกินนอกบ้านแต่บ่ได้ใส่ชุดงามมาเด้อพี่น้องมื้อนี้ มาฉุกเฉินพ่อหมู่เพิ่นนำทางก็เลยแวะมา
อาบน้ำอยู่มัน
ถ้าว่างก็สิให้พ่ออูดพาไปพาน้องมีตังไปเฮ็ดหมันค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็บ่ทันว่าง แต่น้องเขาก็บ่ทันได้เป็นประจำเดือนดอกค่ะ เขากำลังประมาณ5 เดือนนี่ละ5 เดือนก็กลัว
ได้อยู่ติ
เฮ็ดได้อยู่หมอว่าเฮ็ดได้อยู่เฮ็ดก่อนประจำเดือนก็ได้เพิ่นว่า ถ้าเฮ็ดหลังประจำเดือนละอันตรายย่านเขาทับแล้ว เฮินไปใส่กะแลนแต่น้ำกุ่นแลนน้ำกุ่นใครถ้าพ่อผู้เบากะแวข้างทางโอ้ยกินดีแห้งพ่ออุดหาให้กิน มักแห้งหญ้าแห้ง
โอ้ลูกสาวคือเราเนี่ยดิเตะ ดาวรุดดาวรุด
ดาวรุดเอฟซีบอกว่าตัวใครตัวมัน
มาหมุนร่างเราหยาจะเสียบเอ้ยละล่ำ
นี่พ่อของบูดาค่ะ
นางมาเลย
ก็ขอบคุณโครงการโคจานาจักรค่ะ ขอบคุณน้องเสือน้องเสียงขอบคุณแฟนคลับทุกผู้ทุกคนค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้กับอุ้มบุญกับครอบครัวแม่ฟ้าใสหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ